ครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง ช่อง YouTube คัตเตอร์บ้านสวนพิธีกร แก่นนครบันเทิงศิลป์ครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ วัดบ้านหนองคอนไทยครับ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ มื้อนี้งานบุญงานกุศลครับ บุญใหญ่นะครับ ทีมงานแก่นนครบันเทิงศิลป์นะครับ เป็นดอกไม้ประดับในงาน สมโภชในงาน ในค่ำคืนนี้ครับ ตอนนี้ครับผมสี่โมงแลงครับ บรรยากาศการตั้งเวทีบ่สิเป็นติดฉากครับ ติดตั้งระบบไฟแสงสี ทุกแผนกครับกำลังเฮ็ดงานนะครับ พี่น้องกะทยอยมาปูสาดแล้วหน้าเวทีมื้อนี้เดินกว้างครับ วันนี้เข้าฟรีชมฟรีครับ วันนี้แก่นนครบันเทิงศิลป์สอดแจ้งเด้อ
เอาเลยปูใส่เนี่ยเนี่ยมาเนี่ยเนี่ย
พี่น้องเมืองชัยภูมิครับ
มึงเอา
อย่าลืมมาให้กำลังใจกับทีมงานแก่นนครบันเทิงศิลป์ในค่ำคืนนี้ครับ
แล้วมึงมาอยู่ในหนาพี่
พี่น้องกำลังทยอยมา ปูสาดจับจองหน้าฮ้านครับ หลังจากเมื่อกี้ขบวนแห่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มื้อแลงมาเบิ่งแก่นนครบันเทิงศิลป์กันต่อครับ
บ่ย้ายบ่ได้หรอก
เอามาเบิ่งบรรยากาศข้างในครับผมมื้อนี้ มาเบิ่งบรรยากาศด้านหลังเวทีพ่อพญาแม่พญาพระเอกนางเอกครับ
เอานั่นเอาก้า
พ่อพญาจิรโชคหัตถกร
ใส่ยังดีเลยแม่ใจเมื่อคืนน่ะตกแป้งรอบเดียวไม่ได้จับ
อันนี้แม่แดงพ่อโสภา
ขนาด ขนาดเมื่อคืนน่ะเยิ้มจนปันปะเอาปันปันปวดเมีย ไม่ไหล เอาเอาน้ำแล้วก้อนก็ได้เอาบ้างหนาแม่
มีล้างมือด้วย
ล้างแล้วจ้ะ หอมเห็ดหอม
อันนี้แผนกแม่ครัวครับ โรงครัวแก่นนครบันเทิงศิลป์
ว้าย ถ้ายายติ๋งมาก็ไม่ได้พูดนะยายติ๋งมาไม่ได้พูดอยู่คนเดียวก็ทำอย่างนี้เลยจะติดแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
วันนี้เมนูอะไรครับวันนี้
เมนูวันนี้มีต้มยำปลาช่อนแล้วก็ นึ่งปลานิล
ค่ะ
ลาบหมูก้อยหมู
โอ้ก็ซื้อไรสดดิ
อันนี้ตลกครับ
อีกโอ้ย
อันนี้คุณพ่อตลก
จ้าจ้า
ตลกไหมได้นี่
ตลกไม่นานา
ครับ มาสมัครได้จักมื้อแล้วพ่อ
มาได้สามสี่มือแล้วให้ก็มาได้สอง้งานมาเมื่อคืนนี่
โอ มาเมื่อคืนนี่บ่
เขาก็ไล่หนี
เอาไปหยัง
เขาสั่งเลิกตีสองแล้วบ่ได้ออกอีกสากหนึ่ง
โอ้ยเนาะ
ว่าที่ได้ตลกน้ำหมอลำเนี่ยก็ได้
กันซีนเนาะ
โอ้ยนายแห้งจังว่าจังไหนจังว่าให้หนีภายในสิบนาที
ไปตั้งกันไฟเขาพร้อม อันนี้คุยตอนกลาง
ไปไป เพิ่นสิดราม่าข้อย
ไล่สดแล้วจ้าไล่สด โอ้จ่าที่นี่
น้องฟางพระเอกแก๊ปครับ เจ้าภาพค่ำคืนนี้ แผนกคอสตูมครับ ดาว TikTok เด้นี่ คนเบิ่งหลายหลาย เบิ่งเจ้าเต้นหวะ นี่แหละครับ ตัวสดๆ พี่รัก แผนกคอสตูม เราเฮ็ดขนแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเต้นต่อมื้อแลง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าหำน้อย
แจ้งบ่มื้อนี้ มื้อนี้แจ้งบ่
อีหยัง
เล่นแจ้งบ่
บ่รู้เด้อเบิ่งส่งเป็นตำรวจแจ้งเด้อขนาดรถแห่ยังกันแป๊บๆจะสิตีกันล่ะ
เอาไปหยัง เออ แจ้งคือเก่าหั้นล่ะ
อืม
แจ้งแจ้งมื้อนี้
อืมแจ้งนอนถ่าแจ้งสินะ
บ่แจ้งเลยเนาะโฆษกบ่ได้ออกจาก
อืม
ออกฉากเดียวมื้อคืนบ่คุ้ม
<laughs> คุ้มตัวเด็ดเงินหลายคือเก่าอยู่ ออกทางเดียวเงินก็ได้ซ้ำเก่า
นี่แหละครับพี่น้องครับ อืม อาจารย์ชาติ แผนกซ่อมแซมบ่ครับนี่
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
ปาเนียของแซมครับ
ซ่อมแซมสายใดขาดสายใดนั่นก็นี่แหละครับ ผู้อยู่เบื้องหลัง
เดี๋ยวผมจอจอแล้วถ้าจะเอาไปชั่วโมงนึงก็ ไปเล่นสไลเดอร์ พาไปโดดสไลเดอร์จังหวะ
ครับ นี่ความอลังการ บีมรุ่นใหม่ครับสองเก้าห้า ไม่เฮา
ตกแล้วแตก
ตกแล้วบ่แตก แม่นบ่
ไม่ไม่เอาเกาเขา
เอาพี่น้องมาเด้อมาปูสาดหน้าเวที ครับมื้อแลงสอดแจ้งครับกับแก่นนคร วัตยตีกัน ครับบุญบ้านเฮาครับผมงานบุญอันยิ่งใหญ่ พี่น้องเมืองชัยภูมิ ครับพี่น้องจากหลายหม้องหลายบ่อนครับมาตุ้มมาโฮม มางานบุญครับในค่ำคืนนี้งานบุญยิ่งใหญ่ครับผม เดินกว้างครับ หน้าเวทีโอ้ยสนุกเต้นเด้าแปดชั้นเก้าชั้นครับค่ำคืนนี้ แก่นนครบันเทิงศิลป์ส่งมอบความสุขพี่น้องสมโภชในงานอันยิ่งใหญ่ในค่ำคืนนี้ครับ เพิ่นถามว่าตั้งเวทีทันบ่ทันครับผม นะครับเพราะว่าทีมงานนะครับเก็บเวทีเช้ามาฮอดก็พักผ่อน พักผ่อนแล้วก็ ตื่นขึ้นแล้วจั่งค่อยมาตั้งเวที นะครับ อากาศช่วงนี้ก็ร้อนแหน่จักหน่อยยามมื้อคืนร้อนยามมื้อวันร้อนยามมื้อคืนหนาวครับ พี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจครับผมมาปูสาดนะครับผมตั้งแต่เที่ยง ต้องขอบคุณนะครับผมทาง เจ้าภาพนะครับ เรื่องกับข้าวกับน้ำนะครับ หมอลำได้อยู่ได้กินก็ นำเจ้าภาพครับ
เฮ้ยกูกูปรึกษาเนี่ยครับกูไปคุยว่า เฮ้ยอันนี้ก็แล้วแต่ไผแต่มันเด้อ
พับไว้เด้อมันสิมันมันสิปลิวเด้อ
ว่าไงนี่มึงจะเขาว่าม่วนบ่มีเต้น
โอ้หน้าฮ้านเลยติแม่ มื้อนี้ พระเอกแก๊ปมื้อนี้ ห้ามย้ายทีมงานเจ้าภาพ เขียนไว้อย่างดีเลยทีมงานเจ้าภาพห้ามย้ายสาด
ถามคุณครูกันถามคุณค้รูกัน
โอ ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
มื้อนี้ลานปูนอย่างดีครับมื้อนี้ ลานปูนอย่างกว้างอย่างใหญ่ครับ พ่อค้าแม่ค้าอย่างหลาย นะครับ มา เป็นดอกไม้เป็นสีสันในงาน นะครับ เอาพี่น้องครับผมมาพ้อกันมื้อแลงครับ มื้อนี้พิธีกรคัตเตอร์บ้านสวนเอาไว้ส่ำนี้สาก่อนครับผมเดี๋ยวมารายงานให้เบิ่งเป็น อ่าช่วงนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามแน่นะครับ ช่องน้อยๆนะครับ กำลังเรียนรู้นะครับกับพี่ๆนะครับ เฮ็ดช่อง YouTube ถ่ายพอได้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ผมบ่ได้คิดว่าสิได้อ่ารายได้ได้อิหยังเด้นะครับ ว่าแต่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งแต่ละมื้อแต่ละเว็นว่าทีมงานแก่นนคร ไปเล่นอยู่ไสแหน่ไปทำการแสดงอยู่ไสนะครับ พอได้ให้พี่น้องได้มีการอ่า อ่าติดตามนะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็คือช่อง YouTube ของพิธีกรนะครับ เอาพี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ครับ มาเด้อพี่น้องอำเภอเมืองชัยภูมิ บ้านหนองคอนไทยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ